เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้หาในงานนี้ด่วนเลยนะเมื่อโค้ชซิโก้อดีตกุนซือทีมชาติช้างศึกไทยนะฮะควงลูกสาวโผล่ทีมชาติไทยติดขอบสนามราชมังคลาเมื่อโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะผมอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ควงลูกสาวโผล่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานร่วมเชียร์ทีมชาติไทยโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบกับทางด้านของเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียในนัดเมื่อคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาซึ่งการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รายการถ้วยใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นแมตช์ในการเข้ารอบนะฮะของทีมชาติไทยในครั้งนี้ชี้ชะตาในครั้งนี้ด้วยเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าหลายคนนั้นเข้าไปเชียร์ไปให้กำลังใจทีมชาติไทยอย่างล้นหลามเลยนะฮะก็ถือว่าไทยทำได้ดีครับชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์ก็เรียกว่ามาเลเซียมันไม่อ่าไม่ง่ายนะฮะเป็นอ่าทีมชาติที่ไม่ง่ายจริงๆแต่ก็สามารถทำได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยเฉือนชนะเสือเหลืองกับทางด้านของทีมชาติมาเลเซียโดยกันนี้ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิรักษาฟอร์มเก่งนะฮะเฉือนชนะสิงคโปร์เสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียไปในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รายการถ้วยใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งผลให้ทัพช้างศึกยุค new gen ของอิชิอิคว้าชัยชนะสองนัดรวด โดยกันนี้เรามาดูความรู้สึกของอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นที่ทีมชาติไทยเฉือนเสือเหลืองกับทีมชาติมาเลเซียกันสักหน่อยโดยในการแข่งขันระหว่างไทยกับมาเลเซียเป็นเหมือนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในช่วงแรกส่วนการแข่งขันระหว่างเวียดนามกับอินโดในวันพรุ่งนี้ก็คุ้มค่าแก่การชมเพื่อจะดูนะว่าทีมใดจะได้ครองแชมป์ จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมา ไทยเก่งแต่กับติมอร์เลสเต้จากแฟนบอลกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาสุดยอดมากเลยครับไทยสามารถรับมือกับมาเลเซียที่แข็งแกร่งได้ในครึ่งแรกและว่ามาเลเซียจะต้องขาดผู้เล่นตัวหลักห้าคนก็ตามทีคอมเมนต์ต่อมาเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับมาเลเซียเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานี่แหละคือทีมไทยพวกเขาเก็บชัยชนะได้ในท้ายที่สุดคอมเมนต์ต่อมามาเลเซียเล่นดีแล้วนะครับแต่ว่าทีมดีกว่านั้นก็คือไทยนะ คอมเมนต์ต่อมา ทั้งสองทีมเล่นได้ดีมากเลยนะดีกว่าเกมที่อินโดสองเกมแรกทำไว้เป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาโค้ชเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนและพวกเขาเองก็ไม่เคยเล่นร่วมกันเลยทำไมไม่ใช่ทุกคนเหมือนในช่วงนัดแรกนะ คอมเมนต์ต่อมานั่นเป็นเพียงแค่เทคนิคของโค้ชไทยเขากล้าที่จะเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมรุกเกมแรกมากถึงเจ็ดคนสุดท้ายแล้วไทยก็คือผู้ชนะ คอมเมนต์ต่อมาสุดท้ายไทยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ปะทะมาเลเซียบีจากแฟนบอลกัมพูชาหรือเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาไทยไม่มีอะไรเลยเมื่อพวกเขา พบกับมาเลเซียพวกเขาแข็งแกร่งเมื่อพบกับติมอร์เลสเตคอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยน่าจะได้โชว์ฟอร์มและก็แท็กติกการเล่นที่ดีบอกได้เลยนะว่าพวกเขาเนี่ยจะคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนเคารพนะทั้งสองทีมจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเป็นเรื่องยากมากเลยนะมาเลเซียจะไปเก็บชัยชนะที่นั่นได้ คอมเมนต์ต่อมาขอให้พวกคุณสู้ต่อไปมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียต้องไปตัดสินกับสิงคโปร์ส่วนไทยนั้นโอกาสในการเข้ารอบค่อนข้างจะสูง คอมเมนต์ต่อมาไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกทีมในการที่เผชิญหน้ากับด้านของฝั่งทีมชาติไทยพวกเขาเหมือนนักเตะที่ยอดเยี่ยมและก็ยังมีโค้ชที่ดีในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์แฟนบอลที่คอมเมนต์กันมาเพียบเลยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเท่านี้ยังไม่พอนะบทสรุปห้าข้อทีมชาติไทยเฉือนชนะทีมชาติมาเลเซียนัดเมื่อคืนนี้ไปได้หนึ่งต่อศูนย์โดยทีมชาติไทยเฉือนชนะทีมชาติมาเลเซียพร้อมกับเก็บสามแต้มได้ตามเป้าหมายทว่ายังคงมีหลายสิ่งที่ยังคงดูไม่ค่อยดีนะฮะสักเท่าไหร่นักซึ่งงานนี้เขาเรียกว่าจะต้องเป็นการบ้านโจทย์ใหญ่ที่บาสดาอิชิอิกุนซือช้างศึกต้องนำกลับไปปรับปรุงโดยด่วนและนี่คือห้าประเด็นหลังเกมของที่เราอยากจะพูดถึงนัดเมื่อคืนนี้เริ่มที่หนึ่งนะฮะเสกสรรเซอร์ไพรส์นะโดยเกมแรกที่ถล่มติมอร์เลสเต้ขาดลอยไปสิบต่อศูนย์มาสดาอิชิเองนั้นก็รู้ดีนะว่านี่คือการลองผู้เล่นหน้าใหม่รวมไปถึงวิธีการใหม่ๆแต่กับมาเลเซียซึ่งเป็นคู่แข่งที่อันดับหนึ่งจะต้องแย่งตั๋วรอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มนั้นย่อมยากกว่าเดิมหลายเท่าตัวดังนั้นจึงต้องเน้นเป็นพิเศษในครั้งนี้ โดยว่าแล้วกุนซือชาวญี่ปุ่นจึงเปลี่ยนนักเตะแทบจะยกชุดโดยเหลือเพียงแค่สุวนัทเหมือนตาแพทริกกุสตาฟสันและก็อัครพงษ์พุ่มวิเศษและก็นิโคลัสมิเคลสันที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องนอกนั้นอีกเจ็ดรายคือปรับใหม่หมดเลยนะ แต่คนที่ลงมาในช่วงที่สองกับมาเลเซียนั้นเป็นขุมกำลังหลักในยุคของอิชิอิล้วนๆเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งวีรเทพป้อมพันธ์หรือปฏิวัติคำไหมเรียกได้ว่าเหลือเป็นแค่สุภโชคสารชาติกับเอกนิษฐ์ปัญญาเท่านั้นที่น่าจะเป็นชุดที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะของอาเซียนคัพสองพันยี่สิบสี่อย่างไรก็ตามสิ่งที่อดีตเฮดโค้ชคาชิมะแอตเลอร์สร้างความฉงนชนใจให้กับแฟนๆคือการส่งเสกสรรราตรีลงเล่นตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้าย แม้ว่าเด็กหนุ่มจากคณะของฝั่งบุรีรัมย์จะเก่งกาจแต่ก็มีอนาคตสดใสรออยู่แต่นี่หาใช่พื้นที่ที่จะรีดศักยภาพของแข้งวัย สิบเอ็ด ปีรายนี้ออกมาใช้งานได้อย่างเต็มเหนี่ยวซะที่ไหนผลงานตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีกว่าๆที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจึงไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือผิดพลาดมากมายนักแต่จังหวะยิงเน่งๆในครึ่งแรกจังหวะนั้นควรจะเป็นประตูจริงๆเข้าใจได้ว่าส่วนหนึ่งที่อิชิอิเลือกใช้เสกสรรนั่นก็เป็นเพราะผู้เล่นตำแหน่งนี้ยังไม่พร้อมเอกนิษฐ์เพิ่งจะเจ็บเบนก็ไม่อยู่ หมอตั้งแต่เกมที่แล้วก็ยังบอกว่าลงไม่ได้ ส่วนตัวความหวังอย่างสุภโชคก็ยังเรียกความฟิตอยู่นั่นเอง ต่อมาข้อที่สอง รูปเกมน่าผิดหวังนะ โดยกันนี้ทางด้านของแม้ว่าทีมชาติไทยชุดอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ จะไม่ใช่ชุดที่เรียกว่าดีที่สุดแต่อย่างน้อย การที่มาตรฐานของลีกสูงกว่ามาเลเซียอยู่พอสมควร อีกทั้งผู้มาเยือนเองก็ไร้ซูเปอร์สตาร์จากยะโฮดารุนตักซิม รวมไปถึงสรังงอสองยักษ์ใหญ่ของต่างประเทศนะฮะ เรียกว่าข้อได้เปรียบของทัพช้างศึกยังคงมีอีกหลายปัจจัย ไล่ตั้งแต่หนึ่งเล่นในบ้านแถมแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันหลักหมื่น เวลาการแข่งขันก็เข้าทางเพราะคิกออฟสองทุ่มในช่วงฤดูหนาวกำลังดี นักเตะหายใจสะดวก สาม มาเลเซียแข่งติดกันมาแล้วสองเกม แถมเดินทางบ่อยกว่าอีกต่างหากในครั้งนี้ นั้นสิ่งที่แฟนๆคาดหวัง สิ่งที่บรรดานักวิเคราะห์และก็ผู้เชี่ยวชาญฟุตบอล ต่างก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทัพช้างศึกจะทำได้ดี ส่วนผลการแข่งขันตามมาในภายหลัง ซึ่งทั้งตลอด เก้าสิบ นาที ดูเหมือนว่าเสือเหลืองแห่งมารยานั้นมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก ในทางตรงกันข้ามเนี่ย ทีมชาติไทยพอเจอเกมบทขยี้หนักๆก็ออกอาการเป๋ให้เห็นชัดเจน โดยเฉพาะแดนกลางที่ตกเป็นรองของอาคันตุกะอยู่พอสมควร เท่านั้นยังไม่พอสถิติต่างๆเองก็บ่งบอกว่ารูปเกมของเจ้าบ้านนั้นไม่ได้เหนือกว่าผู้มาเยือนสักเท่าไหร่นัก ตัวเลขต่างๆใกล้เคียงกันหมด จะมากกว่าก็เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ส่วนประตูที่ได้มานั้นหากว่ามาเลเซียไม่พลาดเอง ทัพช้างศึกคงจะหาทางเจาะเข้าไปทำในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ สกอร์คงจะจบเป็นแค่ ศูนย์ต่อศูนย์ แบบจืดชืด นี่คือการบ้านข้อใหญ่ที่มาซาอิชิต้องกลับไปแก้ไขโดยด่วน ข้อที่สาม ฝั่งซ้ายบอดสนิท หากไม่นับธีราทรแบ็กซ้ายระดับเอเชียที่ยังไงยังไงนะฮะ ก็เสียตัวจองจริงอย่างแน่นอน หากว่ามีนักเตะติดทีมมาด้วย ทว่าคนอื่นๆที่อยู่ในข่าย อย่างเช่นศศลักษณ์ไหประโคน กับพีรพัฒน์โนชเนี่ยยังไม่ถูกเรียกตัว ขณะที่เควินเดรมลัมมีอาการบาดเจ็บรบกวน มันจึงเป็นโอกาสของแข้งหน้าใหม่ ที่จะได้พิสูจน์ตนเองในครั้งนี้ โดยสองคนที่มาสดาอิชิเรียกมาก็คือธิดาธรอักษรศรีและก็อภิสิทธิ์โสรดา ซึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นในไทยลีกกับต้นสังกัดทำได้ดีเลยทีเดียว จึงไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะได้ตะลุยอาเซียนคัพเป็นหนแรกในชีวิต อย่างไรก็ตามในเกมกับมาเลเซียครั้งครึ่งแรกที่เป็นอภิสิทธิ์นั้นเงียบเชียบมาก ยิ่งต้องประสานงานกับเสกสรรราตรีด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่นักเตะริมเส้นตามธรรมชาติอีก มันจึงเป็นไปกันใหญ่มิติในเกมรุกไทยขาดหายไปชัดเจน พอครึ่งหลังที่ตาทรลงมาอาจจะได้เรื่องความชัวร์ในเกมรับ แต่ส่วนอื่นๆถือว่าทำได้ตามหน้าที่ของตนเอง อาจจะไม่ผิดหวังทำที่ทั้งคู่เนี่ยสามารถตอบโจทย์อิชิอิได้ตามใบสั่ง แต่ว่ากระนั้นถ้าไปถึงระดับเป้าหมายที่วางไว้ เกมทางฝั่งซ้ายของไทยควรจะต้องดีกว่านี้ โดยเฉพาะนะฮะเมื่อสุภโชคสารชาติกลับลงมาได้อีกครั้ง เพราะถ้าบุกแต่ฟากขวาอย่างเดียว คู่แข่งจับทางได้อย่างแน่นอน นี่ก็เป็นอีกจุดที่กุนซือชาวญี่ปุ่นต้องเร่งปรับจูนให้เกิดสมดุลโดยด่วนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ